ทุกคนวันนี้เราจะทำอะไรนะคะผักบุ้ง
Rice paper craft chip.
โอ้โหแปลเองนะทุกคนแม่แปลไม่ออกแม่แปลไม่ออก วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
มี ricepaper กระดาษข้าวนะ
อ่าแผ่นแป้งสำหรับสลัดโลและแหนมเนืองไปหาซื้อเองนะทุกคนยี่ห้ออะไรก็ได้ปรับปูอัด
อ่าปูอัด
ต้นหอมก็เห็ดเข็มทองแล้วก็มีน้ำมันวันนี้เราใช้น้ำมัน
กอง น้ำมันมะพร้าว
มะพร้าวนะโอเคไหมป่ะไปเริ่มทำกันเลย
โป๊กเลย ไม่ได้โยนเลย เออ อืม อืม กรอบมาก
มาเราจะชิม วันนี้เรามีน้ำพริกเผา ซอสพริก น้ำจิ้มซุกี้ แล้วก็โชยุ
โชยุ
อ่ะวุ้งจะชิมอะไรก่อน
โชยุ
อะไรคะ
อืม
โรคไตคนนี้ตั้งชื่อว่าน้องโรคไต ชิมกับน้ำพริกเผาก่อนนิดนึง ได้นะ ซอสพริก
น้ำพริกเผาต้องจิ้มตรงไหน
น้ำพริกเผาอร่อยกว่าซอสพริก ต่อไปน้ำจิ้มซุกี้ ได้นะ
น้ำจิ้มสุกี้ work
โยโออิงอือเอโย
น้ำจิ้มซุ จิ้มซุกี้
โย
น้ำจิ้มซุกี้กับน้ำพริกเผาโอเค
หนูว่าสองอันนี้โอเคแต่อันนี้ไม่ได้ชิมอันนี้
โชยุ อืมโชยุก็ได้นะ
ชอบอันนี้อ่ะ
มุ้งไม่มีความมุ้งไม่มีความอยากจะถ่ายแล้วมุ้งอยากกินอย่างเดียวใช่ไหมมุ้ง
อือ
<laughs>